สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดครับอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้ครับบอย ได้มีโอกาส มารีวิวรถ Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะครับสีใหม่นะครับเป็นสีส้มนะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับถ้าสีส้มเนี่ยจะเพิ่มอีก 10,000 บาทเป็น 159,000 บาทนะครับก็เดี๋ยว บอยพาไปชมนะครับว่ารถตัว Wildtrak ขับ 2 เกียร์ออโต้สปีดนั้นมีออปชันอะไรบ้างแล้วก็มีความโดดเด่นของตัวรถยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปรับชมครับ นี่คือตัว Wildtrak ขับ 2 เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับลูกค้า บอยเคยรีวิวตัวที่มีแพ็กเกจไปแล้วนะครับตัวนี้จะไม่มีแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าตัวมีแพ็กเกจนั้น มีอะไร และถ้าซื้อแพ็กเกจแล้วจะคุ้มไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เริ่มจากตัวด้านหน้าเนี่ยตัว กระจังหน้านะครับของตัว Wildtrak เนี่ยก็จะทำเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาพร้อมกับโลโก้ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัวของช่องระบายอากาศเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็ตัวชายด้านล่างของกันชนเนี่ยจะเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับ ตัว ไฟนะครับก็จะเป็นไฟ LED นะครับพร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบตัว C นะครับแบบนี้นะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับที่เป็นตัว LED นะครับตรงนี้นะครับ ตัวสีก็จะมี ความใกล้เคียงลูกค้าหลายท่านนะครับบอกว่ามีความใกล้เคียงกับตัว Wildtrak T6 คือตัวแรกเลยนะครับ แต่ผมก็มองว่า คล้ายคลึงกันแต่เฉดก็อาจจะคนละเฉดนะครับจะมีความคล้ายคลึงกัน ตัวของคิ้วล้อด้านข้างนะครับเป็นคิ้วล้อ ขนาด 3 นิ้วนะโดยประมาณนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ย จะเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับขนาดก็อยู่ที่255 65 R18 ครับสีก็จะเป็นสีเทานะครับ พร้อมกับดิสเบรก4ล้อนะครับตัวเบรกแล้วตรงนี้ก็จะมีตัวเบรกไฟฟ้าเข้ามาควบคุมด้วยนะครับ ก็ทำให้รถเรา มี ระยะเบรกที่ดีขึ้นนะครับ ตัวของ โช้คอัพนะครับก็จะเป็นโช้คอัพแบบ monotube ด้วยนะครับแล้วก็ตัวแก้มข้างนะครับแก้มข้างเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะครับสำหรับตัวเกียร์6 สปีดนะครับเครื่อง 2.0 นะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ ดีเซล 2.0 นะครับ170 แรงม้านะครับอยู่แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สีเทาพร้อมกับ ไฟ LED นะครับแบบนี้นะครับเป็นไฟ LED นะครับ ด้านบนนะครับจะมีราวหลังคาสีเงินนะครับ ราวหลังคาสีเงินแล้วก็ตัวของ ราวหลังคาเนี่ย เรา จะเพิ่มในส่วนของ ช่องนะครับจะมีช่องตรงนี้สามารถแกะออกมาเพื่อที่ยึดอุปกรณ์ พวกแหล่งหลังคาหรือ ตัว ราวพาดเพื่อที่จะวางของได้นะครับ จะมีจุดยึดให้นะครับเราดูหลังคาต่อหลังคาตัวของ เสาอากาศนะครับตรงนี้จะทำทรงคล้ายๆครีบฉลามนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันต่อตัวของเสาอากาศสั้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวกรอบกระจกนะครับกรอบกระจกตรงเสา B เนี่ยจะทำเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเพื่อให้เราดู รถเนี่ยตรงกระจกเนี่ยจะทำเวลาติดฟิล์มแล้วเนี่ยจะทำให้ดูเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ จะไม่ตัดออกมานะครับ ตัวของบันไดนะครับบันไดก็จะมีบันไดขนาดใหญ่นะครับเหยียบ ขึ้นลงได้ง่ายนะครับพร้อมกับตัด ชายด้านล่างเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ มาดูหลังกันต่อนะครับด้านหลังครับเป็น sport bar sport bar ก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับเพื่อที่จะ มีพื้นที่ของ การ วางของหรือบรรทุกได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัว sport bar เนี่ย ตัวแขนเนี่ยจะมีช่องนะครับเป็นช่องเพื่อที่จะ เวลาเรายึดของหรือยึดอุปกรณ์เนี่ยต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะผูกได้ง่ายขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับ มิติของรถเนี่ยจะดู มีเป็นเหลี่ยมขึ้นนะครับ แต่จะมีส่วนเว้าตรงขอบด้านบนเนี่ยจะเป็นเว้าลงมานะครับ ตัว เหยียบตรงบันไดนะครับตรงกันชนเนี่ยใกล้ๆกันชนเนี่ยจะมีตัวเหยียบนะครับซึ่งเป็นบันไดนะตัวนี้สามารถที่จะเวลาที่จะหยิบ ปีนหยิบของเนี่ยก็สะดวกขึ้นนะครับไม่ต้องเหยียบล้อนะครับ แล้วก็ตัวของ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับมาให้เลย นะครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของ กล้องที่ฝังอยู่ตรงโลโก้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ กันชนเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะให้4จุดนะครับผม แล้วก็ตัวข้างหลังนะครับตัวข้างหลังเนี่ยจะมี สัญลักษณ์ Ranger นะครับปั๊ม เป็นตัวยาวนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ สีดำ ตัดเข้ามานะครับถ้าลูกค้าชอบโทนส้มดำเนี่ยผมว่าสวยนะคันนี้นะ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ตัวมือเปิดนะครับจะมีตัว กุญแจล็อกนะครับให้สำหรับรถเราด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงนี้มือเปิดจะเป็นสีดำ นะครับ จะมี ปลั๊กไฟนะครับให้นะครับ2จุดนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวปลั๊กไฟเนี่ยจะเป็น ตัว 12 โวลต์ 1 จุด แล้วก็ 230 โวลต์ 1 จุดนะครับ ตัวพื้นกระบะนะครับ ก็จะ ปู liner ให้แล้วสำหรับตัว Wildtrak นะครับ ก็จะ ร่อง สังเกตพวกร่องตัวนูนพวกนี้มัน จะกว้างขึ้นแบนขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะ ปู วางที่นั่ง หรือที่นอนเนี่ยได้ดีขึ้นไม่เจ็บนะครับเพราะว่ามันจะรู้สึกว่ามันจะราบไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว กระบะท้ายเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะวางไม้พาเลทได้เลยนะครับ ตัวของ ฝาท้ายนะครับ ก็จะมีตัวยึด C-clamp นะครับ ให้กับเราด้วยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดู ด้านใน เบาะแถว2นะครับ แถวนั่งนะครับ ตัวเบาะนะครับ ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ ก็จะเป็นเบาะสีดำนะครับ เดินด้ายสีส้มแบบนี้นะครับ มี ที่ เท้าแขนนะครับ มีที่เท้าแขนให้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตัว คอนโซลตรงกลางก็จะมีแอร์ให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมี USB นะครับ Type ปกติแล้วก็ Type C นะครับ พร้อมกับ ช่องไฟ ตอนนี้จะเปิดด้านข้างนะครับ ให้นะครับ มือจับ เป็น มือจับแถว เสา B นะครับ เวลาขึ้นลงจะสะดวกขึ้นนะครับสำหรับ บางทีอาจจะมีผู้สูงอายุนะครับ ก็จะมีตัวยึดตัวจับ ตัว มือเปิดนะครับ ก็จะเป็นมือเปิดแบบ ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ พร้อมกับตัวกุญแจคีย์เด็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวมือเปิดนะครับ มือเปิดก็ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวของตัวปรับกระจกนะครับ ปรับกระจกเนี่ย เราปกติ จะเป็นตัวปรับดันซ้ายขวาใช่ไหมแต่ตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นปุ่มกดแล้วนะครับ ปรับฝั่งซ้ายก็กดฝั่งซ้าย ปรับฝั่งขวากดฝั่งขวานะครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ย สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้พับอัตโนมัติไหมตอนที่เราล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็ตัว ล็อกประตูนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมตรงนี้นะครับ พร้อมกับตัวของ เล่นลายนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกับตัวสีเทาตรงขอบด้านบนนะครับ ตัวแผงประตูก็เดินด้ายสีส้มเหมือนกันนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับไปทิศทางนะ จะมีดุลหลังเพิ่มเข้ามานะครับดุลหลังตัว ดุลหลังนะครับตรงนี้ แล้วก็ตัวเบาะข้างหน้านะครับก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak แบบนี้เลยนะครับสีส้มนะครับ ตัวไฟนะครับเป็นไฟอัตโนมัตินะครับปรับสูงต่ำแบบแมนนวลนะตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบ Push Start นะครับผมที่วางแก้วนะครับตรงนี้มีให้สำหรับตัว Wildtrak นะครับ ข้างในกัน พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ปรับได้4ทิศทางนะครับก็จะมี ขึ้นลงนะครับแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับ ปรับได้4ทิศทางนะครับ ตัวของพวงมาลัยก็จะควบคุมในส่วนของ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะควบคุมหน้าจอตรงกลางขนาด8นิ้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะมีระบบควบคุม cruise control นะครับแล้วก็ตัวของเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็ตัวของ หน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอ ขนาดใหญ่ละนะครับเป็นซิงค์4นะครับก็จะมีตัวพวกระบบช่วยเหลือ การโทรฉุกเฉินให้นะครับ มีให้อยู่นะครับรถ Ford เรานะครับแล้วก็ จะมี Ford Pass นะครับสามารถที่จะดูตำแหน่งของรถนะครับ ดูในเรื่องของ น้ำมันในถังนะครับ ตัวของ สั่งสตาร์ทรถนะครับจาก มือถือระยะไกลได้นะครับ ผมลืมแจ้งตัวนี้นะครับมันจะมีข้อดีอยู่อันนึงตรงหน้าจอของเราเนี่ย เราสามารถเช็คคุณภาพของน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะครับ เช็คคุณภาพของน้ำมันเครื่องได้ด้วย ดีตรงไหนที่นึกว่าเวลาเราเข้าศูนย์เอาง่ายๆนะพี่เข้าศูนย์นะ เกิดเราเจอช่างที่ไม่ดีนะครับช่างที่ไม่ดีถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้หมดนะครับมันก็สามารถที่จะ แจ้ง เราได้เลยว่าน้ำมันเครื่องไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ 100% นี่ครับระดับของคุณภาพน้ำมันเครื่องนะ จะมีบอกเลยนะครับเราใช้ไป ก็จะ บอกเรานะครับว่าน้ำมันเครื่องเราเหลืออายุการใช้งานเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ มันจะแยกกันนะครับระหว่างเช็คระยะกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ วัดของมันอยู่นะครับแต่เช็คระยะเราเช็คตาม เลขกิโลหรือจำนวนเดือนนะครับจะแยกกันนะ ตัวของ หน้าจอนะครับก็ยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับก็สามารถที่ใช้ Google Map นะครับได้เลยนะครับจากมือถือของเรานะครับ แล้วก็ตัว Air นะครับก็จะเป็น Air ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัว เกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ6 สปีดสามารถเล่นแบบ manual ได้นะครับเล่นแบบ manual ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อมระบบปรับเปลี่ยนการขับขี่นะครับ ได้4โหมดนะครับแล้วก็พร้อมระบบ เปิดปิดระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ ตัวของ Wildtrak นะครับก็จะมี Wireless Charge ให้นะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB Type C กับตัว USB ธรรมดานะครับ มาดูหลังคากันนิดนึงครับที่เก็บแว่นตานะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ แล้วก็กระจกก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับ อยู่ตรงนี้ ช่องเสียบ USB ให้นะครับไว้ต่อพวกกล้องได้นะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับโอเกะนะจะเปิดได้นะครับ2ชั้นเป็นเก๊ะ2ชั้นนะ ข้างล่างก็เปิดได้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีช่องวางของตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่า ตัวนี้นะครับก็ คุ้มค่า นะครับกับการใช้งานทั่วไปแต่ถ้าลูกค้านะครับอยากได้ในส่วนของ ระบบความปลอดภัยเพิ่มนะครับก็สามารถที่ซื้อแพ็กเกจเพิ่มได้นะครับในราคา 50,000 บาทนะครับ ก็จะมีในส่วนของกล้อง 360 เข้ามานะครับพวกระบบ ช่วย เบรกต่างๆนะครับเดี๋ยวบอยจะไปแจ้งให้อีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับว่าในการซื้อแพ็กเกจนั้นลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับกับราคา 50,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยว บอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับถ้าลูกค้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า บอยพามาดู หรือว่า แจ้งออปชันต่างๆหรือว่าแพ็กเกจต่างๆให้ลูกค้าได้ชมกันอีกทีนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ